มาต่อที่ทัพนักกีฬาพาราลิมปิกนะครับสายสุนีจานะนะครับฮีโร่เหรียญทองฟันดาบวีลแชร์พาราลิมปิกเกมส์นะครับพร้อมคณะนักกีฬาไทยนะครับก็ได้ทำกิจกรรมในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับด้วยการไหว้หลวงพ่อแช่มนะครับพระคู่บ้านคู่เมืองก่อนที่จะไปชมความงามที่แหลมพรหมเทพครับ ความเคลื่อนไหวนะครับของทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยชุดสู้ศึกกีฬาพาราลิมปิก สองพันยี่สิบ ซึ่งอยู่ในระหว่างการกักตัวที่จังหวัดภูเก็ตภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ล่าสุดวันนี้นะครับคณะนักกีฬาชุดแรกเลยครับนำโดยสายสุนีจานะเจ้าของเหรียญทองแดงนะครับวีลแชร์ฟันดาบก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับและก็ร่วมรับประทานอาหารพื้นเมืองที่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และก็มีชื่อเสียงของชาวจังหวัดภูเก็ตจากนั้นครับทั้งหมดก็ได้มีโอกาสไปกราบไหว้หลวงพ่อแช่มครับพระพุทธรูปปางสมาธิที่มีขนาดใหญ่นะครับที่วัดชัยธารารามนะครับหรือว่าวัดฉลองนะครับซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวภูเก็ตก่อนที่จะจบทริปของวันด้วยการไปร่วมชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงระดับโลกของจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งคณะนักกีฬาพาราไทยก็ได้ถ่ายภาพเก็บความสวยงามไว้เป็นที่ระลึกอย่างสนุกสนานครับ ท่านี้ครับนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยชุดสู้ศึกพาราเกมนะครับในครั้งที่สิบหกที่โตเกียว สองพันยี่สิบ ชุดที่สองนะครับซึ่งเป็นชุดใหญ่ที่สุดที่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงจังหวัดภูเก็ตวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาครับทำการกักตัวอยู่ภายในที่พัก Four Points by Sheraton ภูเก็ตป่าตองบีชรีสอร์ทนะครับท่านี้ครับคณะทัพนักกีฬาพาราลิมปิกชุดที่สามซึ่งเป็นชุดสุดท้ายจำนวนห้าสิบห้าคนครับก็จะเดินทางมาร่วมโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โดยจะมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตในวันที่แปดกันยายนนี้ครับ
ขอกล้องนี้นะครับ ครับหนึ่งสองสาม